วีระคาร์เซอร์วิสครับ อีซูซุ มิวเซเว่นฮะ อีซูซุ มิวเซเว่น อาการวิ่งเกียร์สามเกียร์เดียวนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยน ถอยหลังไม่มีแรงท้ายคลัตช์ลื่นนะครับ อันนี้กำลัง ขั้นตอนการผ่านะครับโอเวอร์ฮอนเกียร์นะครับ มากันเรื่อยๆสำหรับ อีซูซุ มิวเซเว่น นะครับและ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับ ทุกรุ่นทุกปีนะครับ อีซูซุ ทุกรุ่นทุกปีนะครับ อาการเกียร์ออโต้นะฮะนะครับ อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับไม่ต้องกลัวเสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะครับงานด่วนงานไวนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วนะพรุ่งนี้ก็รับรถได้แล้วนะครับ อะไหล่พร้อมนะครับ ความชำนาญมีนะครับซ่อมกันเกือบทุกวันนะครับสำหรับเกียร์ออโต้ อีซูซุ นะครับทุกรุ่นทุกปีนะครับ เสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะฮะโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ อันนี้ขั้นตอนการรื้อถอดก่อนนะรื้อถอดก่อน นะครับอะไหล่พร้อมนะฮะอะไหล่พร้อม นะชุดคลัตช์ชุดโอลิง ชุดประเก็นเกียร์นะครับ มีมากมายพร้อม นะครับพร้อมมากนะครับ อะไหล่พร้อมมากของเรานะครับ งานด่วนงานไวนะครับ พรุ่งนี้ก็รับรถได้แล้วนะครับ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับวีระคาร์เซอร์วิส สนใจก็โทรสอบถามนัดหมายนะแจ้งอาการเสีย นะครับนัดหมายเข้าซ่อมกันได้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะที่นี่นะครับ